สวย เอาแบบ hack map ปึ๊บเข้านี้หน้ากระดานนะ สวย มึงต้องอย่างนี้แบบ hack เข้าหน้ากระดานอะไร ได้อยู่วันนี้ได้อยู่
เธอเต้นที่ผู้วิลเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตายและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแข้งและปากมาดาเธอเต้นที่ผู้วิลเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตายและเธอนั้น
กราบสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างโนหนึ่งนะพี่นะวันนี้ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะพี่นะมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมากับเกมล่าโจรโจรล่าอะไรไม่รู้นะไอเราก็บอกมีคนบอกให้อยากเล่นเล่นให้ดูเราก็อยากเล่นให้ดูเราก็เล่นไปเลยโอ้มึงจะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย เห็นไหมปากพูดไม่ทันนะครับพี่ๆ มึงพูดหรือมึงแรปวะ ไปกันที่เบ็ดละ5 บาทเลยพี่ ไม่ต้องรีรอรอช้ารออะไรรอรอแล้วรอเรา ไปพี่ กดไลค์ให้ขุนช้างด้วยนะให้ขุนช้างโนหนึ่งมาหาพี่ๆแล้วนะ เธอเหมือนจะมาแต่เธอก็ไม่มา ไอ้โจรมึงจะขโมยสมบัติได้หรือเปล่าวันเนี้ย ตังกูก็จะหมดแล้วนะยิ่งทุนน้อยอยู่ด้วยนะวันเนี้ยทุน700 กว่าบาทวันเนี้ย โอ้ยพี่ขอลองเปลี่ยนเบ็ดดูหน่อยดิทำไมมันไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย700มันจะหมดนะเนี่ย เฮ้ยมึงไม่โดดไปก็ นี่ฮะมึงไม่โดดไปวะ สวยเข้า scatter ไหม <coughs> เข้าดิ โอ้ยนิดอิ่มสิมเลยนะ มาให้ขุนช้างดีใจหนอ เดี๋ยวไอ้ขุนช้างจะแบบ hack map hack ไปเลย hack ให้มันเข้าไปเลยนะ จะ hack ให้มันเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวสร้างโปรแกรมแป๊บสร้างโปรแกรมแป๊บนี่สร้างโปรแกรมแไปเลยนี่เป็นละ20คือโปรแกรมผม ปั๊บแบบขึ้นเขียวแบบหน้ากระดานวิ่ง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  เฮ้ยจะเข้าเหมือนไม่ให้ดีใจหรือเปล่าไม่เข้าว่ะ มันจะหมดแล้วนะตังค์นะ เฮ้ย สวย เอาแบบแฮกแมปฟื้บเข้านี้หน้ากระดานนะ สวย มึงต้องอย่างนี้แบบแฮกเข้าหน้ากระดานอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่แบบเนี้ยได้อยู่ โดดเข้ามาอีกเลย ได้มา 2,198 บาทครับพี่ๆท่านผู้ชมว่ายังไงไอเบียดละ20 บาทมันเป็นสูตรหรือเปล่าเนี่ย ไอเราก็ทุนน้อยไงวันนี้ทุน700 บาท ไอโจรมันมาอีกแล้วล่ะโจรมันจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่า จะเป็นโจรขโมยใจหรือเปล่า แน่จริงก็เข้าไปเลยนี่ เข้าจริง เหรอ มันจะเข้าหลายรอบแล้วไงพี่ ตั้งแต่ผมพูดแรกๆ กระโดดยาวๆมึงอ่ะกระโดดยาวๆ สวย กระโดดไปเลย ขโมยไปเข้าตู้เซฟไป สวย ขโมยเพชรไปเข้าตู้เซฟไป มึงจะเข้าฟรีเกลือไม่ได้นะหัวหน้า สวย ได้มา886 บาท อีก3หมุนพี่ กระโดดเข้าไปเลยนะรอบนี้ สวย กระโดดเข้าไปรอบนี้ โจรปลอม สวย ชอบแตกนอกก็ไม่บอก โดดเข้าไปเลย สวย เป็นไงล่ะ 2,800 อะครับ ดูกันยาวๆแบบเนี้ยคุยกันยาวๆ ถ้าไม่เข้าอ่ะกูส่งมึงคุยกับรากมะม่วงแน่ สวย สวยครับ โดดเข้าไปเลยในกล่องตู้เซฟนะ นั่นแหละ สวย โดดยับยับ โดดยับยับไปเลยเข้าตู้เซฟไปอีก <coughs> สวย <coughs> ไอ้โจรคนนี้มันอยู่เป็นนะพี่นะ ท่านผู้ชมนะไอ้โจรคนนี้มันอยู่เป็นนะ มันโดดยาวเลยแหละ ถ้าแบบเป็นหมู่บ้านนะมึงชิบหายทั้งหมู่บ้านนะพี่ กูบอกเลยโยนโดนยกเขาทั้งบ้านนะพี่ อีก2ตัวครับผม scatter จะเข้าหรือเปล่า เอา3ตัวก็ได้เหรอเมื่อกี้4ตัวงง ไอ้โจรคนเนี้ยมึงจะอยู่เป็นหรือเปล่านะมึงจะอยู่เป็นหรือเปล่าไอ้โจรคนเนี้ย มึงจะอยู่เป็นนะอยู่แบบโดดยาวๆยกเขาทั้งบ้านมันให้ดูหน่อยดิ ยกเขาให้ดูหน่อย ยกเขา สวยยกเขาไปแล้ว คูณ10อะครับ ได้มา450 บาท ยกเขามันอีกดียกเขาทั้งบ้านมันให้ดูอีกดี ยกเขาแบบไอ้โจรคนเนี้ยมันก็อยู่เป็นนะ มันอยู่แบบยาวๆแบบนี้เลยนะ จะเป็นโจรไม่ว่าแต่ขอเป็นโจรปล้นใจได้หรือเปล่าล่ะ เป็นไงปิ๊งปิ๊งปิ๊ง โดดยับยับ ยกเขาทั้งบ้านไปเลย ยกเขามันไปเลย สวย ยกเขาอีกสักรอบดี ไอ้บอกแล้วไอ้โจรคนเนี้ยมันอยู่เป็นไงได้มา 4,600 อะครับ รางวัลรวมได้เท่าไหร่อะมาคิดกันดูเลยนะปิ๊งปิ๊งปิ๊งไอ้ขุนช้างอะมันโนหนึ่งอยู่แล้วอะครับเรื่องเนี้ยน่ะได้มา 7,600 อะครับ ไม่มาเลยพี่ ขอลงแค่นี้ก่อนได้ไหมอ่ะ พอตังพอใช้แล้วอ่ะ ไอ้ขุนช้างจะลาไปก่อนนะพี่ๆนะฝาก ขอบพระคุณทุกพี่ทุกท่านด้วยนะครับที่มาแบบมาฟังผมบ่นให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขุนช้างโนหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอ้ขุนช้างลาก่อนนะพี่นะบ๊ายบายปิ๊ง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 